ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยครับผม วันนี้เราอยู่ใน map เขาวงกตครับผมจะฝ่าฟันอุปสรรคในเขาวงกตกันวันนี้ไปชมกันเลยครับผมเย้ มาครับเราเข้ามาอยู่ในเกม Roblox กันแล้วนะครับผมเย้ วันนี้เราอยู่ใน map เขาวงกต วันนี้เราอยู่ใน map เขาวงกตนะครับผมเขาวงกตนี้จะเป็นยังไง ไปกันเลยไม่ต้องลีลา โอเคให้มีอุปสรรคอะไรไหม มันต้องมีแล้วแหละอุปสรรคให้เราฝ่าฟัน นี่คือตัวอะไรอ่ะหวัดดีทำอะไร เฮ้ยมันไล่เรานี่นะเฮ้ยไอหัวล้าน ไอหัวล้านแถมหัวขาดอีกอ๋อไอหัวล้านอ๋อไอหัวล้าน หวัดดีไอหัวล้านทำอะไรอ่ะ อ้าวอ๋อห้ามโดนมันนี่นะถอย มางั้นเราลุยกันเลยดีกว่า ไม่ต้องรีรอแล้ว ฉันไม่กลัวแกหรอกไอหัวล้าน ไอ้ล้าน ไปกันเลย มาแล้วแหละเชิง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 ฮ่าฮ่าไอหัวล้านหวัดดีฮ่าสมน้ำหน้า โดนไอหัวล้าน ระวังไอหัวล้านนะฮะ ตอนนี้เราต้องคอยระวังไอหัวล้านด้วยหัวล้านมันร้ายนะเนี่ย เชิงเชิงไอหัวล้านหวัดดีฮ่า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  ฮ่าไอหัวล้าน หัวขาดแถมยังหัวล้านอีกอ๋อ อ่าจะทำอะไรฉันเนี่ยนี่ไงทางหน้าเราเจอแล้วแล้ว เราตุ้มตะลุยเขาวงกตออกไปให้ได้เอ้ยไม่ใช่นี่ว่า มันจะไม่ใช่นะไปทางไหนอะ ไปมั่วมันละ ไม่รู้หรอก เร็วพวกเราไปกันแล้วย่าอ้าวลืม set point ยังไงเนี่ยเฮ้ยไอหัวล้านอ๋ออ๋อโดนข้ามหัวมันได้ด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ย ไปแล้วพวกเราอ๋อผ่านแล้วโอ้เย่อ๋อง่ายจังวะ คงด่านแรกแหละมันคงง่าย ด่านสองอ่ามา เดิมเดิมเดิม ชึบเฮ้ยตกใจมาท่อท่อไอ้หัวล้านมาท่อไอ้ล้าน หัวล้านเล่นลังซ่านะ ฮะฮะวันดีหัวล้านไอ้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  เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะทางไหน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 เฮ้ยทางนี้ทางนี้ ทางนั้นมันมีไอ้หัวล้านดักรอเราอยู่นี่อีกอ๋อ เชิญไอ้หัวล้านวันดีฮ่าฮ่าฮ่าไปไม่ได้แน่เลยอ้าวไปแล้วแหละอ๋อรอเฉยไปแล้วแหละเฮ้ยเกือบโดนนะ ถ้าโดนหน้าหัวล้านนี่ตายเลยนะเนี่ยเฮ้ยทางไหนเร็วพวกเราแล้ว รอฉันด้วยฮะเสร็จปล่อย เฮ้ยใช่อ๋ออ๋อจบแล้วอ๋ออ๋ออ๋อดี set point ไว้อ๋อ อ๋อไอหัวล้านวันดีเฮ้ยเฮ้ยหัวล้านอาเชก อาเชกโอ้ยอ๋ออ๋อมัวชิบหาย มัวก็ผ่านได้ อ่าไอ้หัวล้านหัวล้านอ้าวอ้าวชักกระตุกชักกระตุกแล้ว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 ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ๋อไม่เหลือ จบแล้ว จบเลย จบแล้วครับผมอาชุบ้าอาชุบ้าบ้าอาชุบ้าบ้าอุบ้าบ้าอุบ้าอุบ้า อ๋ออ๋อยังมีอีกทางนึงอ่ะโอเคยังมีอีกอันหนึ่งป่ะมีอีกอันหนึ่งอ่ามีอะไรล่ะว้าอ่าไม่น่าเลี้ยวมาเลยอ่า หัวล้านมันกินตับเด็กนะระวังนะฮะหัวล้านนะมันคือไอ้หัวล้านอ๋ออะไรเนี่ย ยังไม่ทันไปไหนเลยหัวล้านกินตับแล้ว สงสัยตับไปอ้วนมันหวานฮะหวานอยู่แล้วแหละ อ้วนแดงมาแล้วแหละเฮ้ยไปทางนี้โอเค เมื่อกี้ไปผิด ไปยังเลี้ยวเข้าไปดูได้นะตรงนั้นน่ะ ไอ้หัวล้านมันกินมันกินเด็ก แล้วพวกเรามา ทางไหนเชิกเชิกเชิงเถเดงเชเดงเชเดงเขาวงกตจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าให้อ้วนได้ฝ่าฟัน ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย <laughs> ฝ่าฟันตลอด <laughs> ฝ่าฟันแต่ฟันไม่แปลง <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย เย้ผ่านแล้วแหละไปแล้วพวกเรา เลยเลยเลย โอเค มาครับผมด่านสามไปกันเลย จึงจึง หวัดดีอ่ะไอหัวล้านไอหัวล้านระวังนะ ทางไหนอะไอ้ล้านไอ้ล้านไอ้หัวล้าน ไอ้หัวล้านคอขาดอ้ายอ๋อจบละ จบละไอ้มันไปไหนเลย ชึงชึง เฮ้ยเฮ้ยโอ้เต็มเลยอะชึกอะชึกไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะหวัดดี ไปแล้วแหละไปแล้วแหละไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละชาดาชาดาพ่อผ่านด่านแรกได้แล้วอุปสรรคที่สองหวัดดีไอ้หัวล้าน ไหนดูหน้ามันหน่อยสิอ๋อดูหน้ามันด้วยอ๋อดูปากมันด้วยนั่นปากชมพูหรือมันเลือดวะน่าจะเลือดหรือเปล่า หรือยังไงนั่นน่ะ อ๋อไอ้ล้านไอ้ไปดีกว่า ยังไงทางไหนอ่าชักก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 ัก อ่ะใช่ ไฮชิปอ๋อตรงนี้มี set point แล้วตรงทางนี้แหละคงจะชัวร์ อ่ามาแล้วอ่ะเช็คเช็คเช็คอ้าวเฮ้ยมันโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยระวังนะ อ้ามันเจอไอ้ร้านดักดักหน้าอ้าวดีแหละ ดีแหละลอยร้านไปให้ฉันฉันไปแล้วแหละขอบใจมาก ขอบใจมาก ขอบใจมาก ให้โอ้ไอ้ร้านเต็มเลยหวัดดีไอ้ร้าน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 ไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละไอ้ร้านอ้อยอ้อยอ้อยทำมันหมุนนะให้ให้ก็เลยเคินอะชักอะชักอะชักโอเครอดเฉย ไปแล้วพวกเราแล้วโซลู โซลีโซล่า เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวอะไรกันทั้งนั้นเลย มาแล้ว ไหนดูชุดอะไรไหนชุดอะไรเนี่ยขอดูหน่อยดิชุดอะไรเนี่ยอ่าอ๋อมีฉลงฉลามเลยเหรออ่า <laughs> ไปดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าแล้วพวกเราฮ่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 า ยังไงเอ้ยมันมาแล้วไอ้ล้าน <laughs> ไอ้ล้านมาไอ้ล้านมาอ้อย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 ยังไงชึบอ่าดีมากเฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยรอเฉยไอ้โอ้ อะไรครับเนี่ยงงเลยเกือบจะไปได้อยู่แล้วท่อเอ้ยแล้วพวกเรา จัดการมันให้ผมเหลืองนำไป แล้วไอ้รูปหล่อนำไปเลยรูปหล่อ ผมเหลืองเสื้อเขียวอ๋อจามจริงเลยโอเคโอเคแล้วมันมันไล่ฉันทำไมเนี่ย ไอ้ไอ้แล้ว set point เย่ set point แล้วฮ่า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 อ่าฮ่าไปแล้วแหละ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 ลุยอย่างเดียวอ๋ออ้วนสายบวก สายบูไปแล้วแหละหนีเลย อ๋อผ่านแล้วแหละอ๋อ ไปด่านสี่แล้ว ด่านสี่จะมีอะไรให้อ้วนฝ่าฟันไหม หวัดดีไอ้ล้านไอ้ล้าน มันหัวลาแล้วหัวขาดอีกนะ ฮะโหทำไมมันตั้งโด่งกันเลย อ๋อสี่หัวเลยเหรอโอ้ยโอ้โห จบแล้วอ๋อ อ๋อ อ๋อโหดจังเลยแฮ่โหดจังเลยกลัวที่ไหน ไปเชิบฮะเขาไปทางนั้นกันเราไปทางทางนี้ดีกว่า ทางนี้ได้ไหมชึบได้ดิโอเค โอเคอ่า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 โอเค อ่าเชิญไอ้อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไปแล้วฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไปแล้วอ่าฮะ ไปไปจึงจึงทางไหน ทางไหนดีล่ะฮะ ทางม่วงมาแล้วไปแล้วแหละ ไอ้ร้านไอ้ร้านอ้าวทางตันอ๋อ ประตูไหน เอาริมแล้วกันริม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  ริมนี้อ้าวริมนี้มี มีทางไป แล้วชึบ ระวังนะ ลองไอ้ลานไอ้ลานมันดักเราอยู่ ไอ้ลานทางไงประตู เย้ เฮ้ยเสร็จไปอ๋อแสดงว่าเรามาถึงครึ่งทางแล้วแหละ ต่อไปคืออะไรเหินเวหาอ๋อเหินไปไหน เฮ้ยโอ้ดูดิอ๋อมันเหยียบหัวไอ้ลานได้ด้วยเหรอ ไอ้ลานฮะไอ้ลานไอ้ลานโอเคโอเค ไปทางไหนได้ล่ะไม่ได้หาย คือ คือยังไงงงแล้ว งงแล้วอ๋อรู้แล้วชึกทางนี้โอเค อ๋อเก็บดาวเหรอ อ่าดาวเลยนะดาวสีเขียว ก็เป็นดาวสีเหลืองไม่ใช่ล่ะเฮ้ยว่าไงรูปหล่อทำไรรูปหล่อไปเด้รออะไรนะรูปหล่อไปเด้ ฮะ ทางไหนอะไอ้โอ้โหไม่ทันได้ดูจบแล้วอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยไปดีกว่าหอเล่นเยอะแล้วไปทางนี้แล้ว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 เอาวิ่ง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 มั่วเอาวิ่งมั่วโอ้ยวิ่งมั่วเจอประตูเฉยเอาผ่านเฉยโอเค ไปเลยด่านห้า ไปอย่างรวดเร็วอ๋อมันอยู่นะ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยแหละเกมนี้อ๋อเล้าใจ เล้าใจปะทะไอ้ลาน ไอ้หัวลานหวัดเด ไปแล้วพวกเรา อ้าวคืออะไรอ่ะ มันเป็นกระจกใส ฮ่ามาหลอกตาแล้วอันนี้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 ไปแล้วล่ะ อ่าฮะไปแล้วล่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ไอ้วิ่งมัวมาแล้วไอ้เอาตันเหรอทางตันทางตันโอ้ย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 โอ้ ทางนี้นี่หว่า ไอ้โอ้โหแม่งใสมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไอ้ชึกอาเช็คอาไฮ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 ไปเลย ไปม่วงเนี่ยเราวิ่ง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 อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งทางนี้ได้ไหม เฮ้ยทางนี้ตันทางนี้ตันไปทางโน้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าไอ้ล้านไอ้ล้านไอ้โอ้โหรอเฉยฮะอ่าตันอีกอ้า อ้าทางตันอ้าทางนี้เหรอโอเคไปแล้วโซล่ามาแล้วฮ่า อ่าฮะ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  อ่าฮะอ่านี่แหละน่าจะใช่แล้วเจอแล้วเซตปล่อยฮะเซตไผ่ ทำไมต้องเซตปล่อยเนี่ยฉันพูดไม่จ้า พูดไม่จ้าเอาอัดดีเอาขอดูหน้ามันนะ อัดดีอาหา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  หัวกะลานปะท่าแถมหัวขาดอีก แล้วกระโดดอะชึง อะชิง อะจึงจึงจึงเจอดึงเจอดึงจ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 ึงเจอดึงเย้ผ่านแล้วแหละอ๋อ เย้ โอเค ต่อไปด่านหกเหรอ ด่านหกจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยอ๋อมือเต๋อเฉยมือเต๋อทำไมมันมือเต๋อตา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 ทางไหนอะ อ้าวนี่กลับไปด่านหนึ่งหรืออะไรเนี่ยเฮ้ยฉันมาด่านนี้แล้วจะไปด่านหนึ่งทำไม <laughs> ยังไงเฮ้ยไปแล้วทางไหนอะไม่รู้หรอกเลาะซ้ายอย่างเดียว อ่ะเลาะซ้ายไปพวกเราเลาะซ้ายชึบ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  เฮ้ยจะมีปีหรือเปล่าฮะปีไอ้หวัดดีทำอะไรอะฮะฮะตามพี่มาแล้วฮะ แล้วอ่าฮะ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  ฮะหวัดดีฮะฮะ ไอ้ล่อมาทางนี้ก่อนได้ปะอ๋อไม่ต้องก็ได้นี่ไปเลย อ๋อมันกำลัง ดักคนอยู่อ้าว อ้าวไปแล้วแหละอ้าวโอ้โห จบเลยโอ้ยเริ่มใหม่เลยอ๋อไปทางไหนเนี่ยเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วด้วย เอาเลาะซ้ายก่อนเลาะซ้ายอ๋อ เมื่อกี้ไปทางไหนจำไม่ได้ด้วย ยังไงวะ เลาะซ้ายเลาะซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเราก็ไปทางซ้ายปะ มัวปะเนี่ยมัวเปล่าแล้วเลาะซ้ายถูกแล้วอ่าเราเลาะซ้ายอย่างเดียวเฮ้ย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 ไปดิถอยทางนี้ ล่อมันไปทางนั้นไง เฮ้ยระวังนะ เฮ้ยอ๋อไปขวาได้ไหมเออได้ไปขวามาขวาชึบชึบชึบเข้าขวานี่เลยชึบโอ้โหระวังอ่ะซ้ายขวาหน้าหลังดูดีๆไอ้นี่ไงเสร็จไปเสร็จไปก่อน ไอ้จึกจึกจึกแล้ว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 โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ยอ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะมีลูกบอลลูกบอลด้วยล่ะ ลูกบอลอ่ะฮะเตะหน่อยเนี่ย โอ้ยเอ้าเป็นไรเนี่ยก็เลยขึ้น <laughs> ก็เลยขึ้นเนี่ยเอ้าเอ้ามันมาแล้วเร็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 วหนีหนีอ่าฮะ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 อ่าไปแล้วล่ะวิ่งมั่วหมดละวิ่งมั่ววิ่งมั่วไปแล้วล่ะอ๋ออ๋อรับหูรับตาวิ่งอ๋อเข้าเฉย <laughs> อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเข้ามาแล้วเป็นยังไงต่อเข้ามาเฉย อ๋อผ่านแล้วไงต่อกระโดดอาจัง เยอะฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ล้านอาหอยอ๋อมันเหยียบหัวมันได้นี่นะจริงแล้วอะไอ้ล้านอาจังหวัดดีไอ้ล้าน ไปเร็วพวกเราอาจัง อาจังอ๋อเหยียบหัวไอ้ล้านได้ด้วยใจเย็นๆไปไอ้ล้านหวัดดี เฮ้ยอะโอ้โหเกือบอ่าฮะเสร็จไปวะเนี่ยฮะอ่าฮะอาจัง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 จุกจิกจุกจิกจุกจิก อาจังอาจัง เฮ้ย เฮ้ยไอ้ล้านอ๋ออ๋อ อ๋อดีเสร็จไปไปแล้วไอ้ล้านเหยียบหัวมันได้ทอ มันให้เหยียบหัวมันหัวไอ้ล้านเนี่ยอ๋อเหยียบหัวไอ้ล้านได้ห้ามโดนหน้ามันอ๋อ ขอโทษอ๋อหน้ามันหล่อมากเลยห้ามโดนเนี่ยฮะไอ้ล้านอุ้ยกระโดดสูงได้ด้วยเหรอไอ้ล้าน โอเค ยังไงต่อ ยังไงต่อ อะชัก อะชัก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 ถึงเฉยอ๋อ อ่าฮะเอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ ไอ้ชึกไอ้ชึกเอาจริงตลอดแหละ เอาจริงตลอด ไปพวกเราลุย อะชึกไอ้หัวล้านโอ้โหเกือบเฉยยาอาจารย์จึงจึงอาจึงจึงจึงอาจึงจึงจึงอาจารย์จึง อาจารย์สวัสดี อาจึงอ่าเสร็จไปก่อนสวัสดีอาหารน้ำผมเปียทำอะไรฮะมาแล้วฮะคิดถึงพี่อ้วนไหมฮะ ฮะรักพี่อ้วนบ้างฮะ ฮะฮะสวัสดีจุ๊บจุ๊บ I love you ไปแล้วล่ะ จุ๊บจุ๊บ I love you จุ๊บจุ๊บไปแล้วล่ะชัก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  ไฮ ไฮไฮ อ่าฮะโอ้คิดว่าตายแล้วเมื่อกี้นี้ ห้ามโดนหน้ามันเฉยๆ โอเค โอเค ไปแล้วล่ะ ไปแล้วล่ะฮะ มีอะไรไหม งงเงี้ย ยังไงฮ่าฮ่า งงอะไรล่ะโอ้โหเกือบ คิดว่าตายแล้วนะโอ้ย มาแล้วไอ้ล้านอยู่ไหนออกมาให้หมด ผ่านแล้วล่ะเอ้เย่ผ่านแล้วแหละ นี่คืออะไร ยังไงยังไง พอดีร้านฮะหวัดดีอ้าวอ้าวตกน้ำได้นี่ว่าอ้าวก็ลงน้ำสิทั้งนั้นน่ะ ไปแล้วพวกเราฮ่า แล้วพวกเราตามมาแล้วฮ่าฮ่าแล้วเย่ เย่ ไอ้ร้าน ไปดีกว่านี่ร้านดีกว่าพวกเราไป ชัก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  นี่คืออะไร โอ้ย set point ก่อน set point ก่อนเดี๋ยวเซตดีๆก่อน <laughs> เดี๋ยวเริ่มใหม่ไกลเลยอาเจิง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 โอ้ยหลบลูกบอลหลบลูกบอลโอ้โหโอ้โห จบอย่างงี้ อ่าหลบลูกบอลแล้วพวกเราอ้า อ้าอ้าอ้าหลบนายร้านด้วยอ้าแล้วแล้วอ้ายแล้วอ้ายอ้ายอ้ายถึงแล้วเร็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 วอย่าหล่นมานะอย่าหล่นมานะเย้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วล่ะ เชิญอาหารอาหาร ก่อนไปดูหน่อยดิ ไม่ให้ หันเวหาถึง ผ่านแล้วแหละ เฮ้ย ทำไมเป็นสีแดงวะรอบนี้บอลแล้วเหรอ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วแหละพวกเรา ทำยังไงเข้าไปเลยแหละรออะไรล่ะอ้าว มาแล้วแหละโอ้ยนี่คืออะไรบอสเหรอ เฮ้ยผมมีปืนนี่นะ อ๋อมีบอมด้วย ทำไงต่ออ๋อมาแล้วแหละอ๋อปราบบอสเลยแล้วพวกเราจัดการมันแล้วอ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะงง งงอ่ะมาแล้วแหละปราบบอสแล้วพวกเราอ่ะชัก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 อ้วนปราบบอสปัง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 โอ้โหคอดหอดคอดหอดคอดหอดเลยอ่าหอดปะล่ะฮ่าฮ่า ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมและเจอกับพี่สนใหม่ในคลิปหน้า <laughs> วันนี้เป็นไงบ้างครับผม <laughs> ไอหัวล้าน <laughs> เจอไอ้อ้วนปราบไปแล้ว <laughs> โอเคครับผมและเจอกันใหม่นะครับ